ขับขานบรรเลง
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรากลับมาเล่นมังกรหยก สองเอ็ม กันอีกแล้วนะครับ อ่า ชุดนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยหล่ออะ <laughs> แต่กิจกิจกรรมแบบชุดแฟชั่นไม่มีมาเลยอะเริ่มใส่ชุดเดิมๆเริ่มเบื่อแล้วอะ คือจริงๆเนี่ยหายไปแล้วตั้งหกวัน กิจกรรมอะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยมีเลย แต่เราเหงามากเลย ประเด็นก็คือ อยากให้เพื่อนๆ ดูเราสุ่มอะ <laughs> คืออยากให้เพื่อนดูเราสุ่มอะ ไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่านะวันนี้เนี่ย ยี่สิบเจ็ดกับสิบสอง เอาเท่านี้พอ พอพอทีละใบทีละใบ ไม่ได้สุ่มนี่มันจะคิดเครียดเลย <laughs> มันต้องสุ่มเว้ยเหี้ยโรคจิตหรือเปล่าวะเราเนี่ย ดูนะครับ ยี่สิบเจ็ดใบ นั่นไงมาแล้ว ใครบอกเราเกลือ กรุณาไปคิดดูดีๆนะครับ เราจะกดแบบไม่มีเทคนิคอะไรทั้งนั้นมันเนี้ย <laughs> โอ้ย เป็นหวัด พูดไม่ค่อยชัด มา เห็นไหมครับ กดแบบไม่มีเทคนิค เออ ฉะนั้นใครที่ดูอยู่เนี่ย อย่าคิดว่าเราเกลือนะ เราแค่ไม่อยากจะโชว์อะไรที่แบบว่า ขิงชาวบ้านเขาอะ นึกออกป่ะ <laughs> เคี้ยวปากดีอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ละ มันไม่ถูกต้องละ ออกทีนึงก่อนดีกว่า <laughs> ยี่สิบเจ็ดใบมาสองตัวเลย เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้โห เอาแล้วไง ปากดีแล้วไง ปากดีเป็นเรื่องแล้วไง โอ้ ตาย ตายแล้ว ตายแล้ว ไม่มาแล้ว หายไปแล้ว หมดแล้ว ยี่สิบเจ็ดตัว สองใบ ไม่น่าพูดเลยวะ <laughs> ไม่น่าพูดเลยอ่ะ เอ้ย เอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดีวะเนี่ย เปิดเลยดีไหม เปิดเลยดีปะ หายใจแป๊บหนึ่งก่อน เป็นหวัดด้วยนะเนี่ย เป็นหวัดด้วยนะเนี่ย <laughs> ปะ เฮ้ย สิบสองครั้ง ไม่ไหวเว้ยรอบแรกก็ไม่มาเลยเว้ยขอไปขอ ไปขอเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ไปขอไปขอวาสนาจากเพื่อนๆกัน <laughs> ยังไม่มีคนตื่นเลย กี่โมงกี่ยามกันแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยไม่มีใครตื่นไม่มีใครให้ วาสนาสูงส่งเลยตายหาละกดเองแม่งเลย <laughs> เกษมยักษ์รีบฟ้าไปเลย <laughs> พอไม่ขอแล้ว โอเค มา นั่นไง เห็นหรือยัง โอ้โห อย่าบอกนะครับว่าเราเกลือ เราเปลี่ยนแล้วครับเราไม่ใช่คนเกลือครับเข้าใจตรงกันนะครับ <laughs> สองเอสอ่ะ นั่นไง คือก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะดูด้วยตาตัวเองแล้วกัน <laughs> ไม่กล้ากดว่ะรู้สึกว่าทั้งหมดที่เหลือนี่แม่งจะไม่ได้วะมา โอ้ยเหี้ย คือคือไม่กล้ากดแล้วจริงๆอ่ะพูดตรงๆเลยนะ แม่งมาสาม S S สามตัวแล้วเนี่ยคือที่เหลือมันต้องไม่มาแน่นอนปะ เหี้ยจริงๆด้วย คือใครอยากจะเข้าพักกลุ่มเกลือพักกลุ่มเกลือไม่ใช่ใครอยากจะเข้ากลุ่มเกลือเนี่ยเม้นลงมาข้างล่างนะเดี๋ยวจับเข้ากลุ่มเกลือให้หมด <laughs> ไม่กล้ากดแม่งไม่มาแล้ว จริงด้วย ทำร้ายจิตใจเกินไปแล้วนะ มา เริ่มเครียด เริ่มเครียดพูดตามตรงเลยว่าเริ่มเครียดออกทีนึงก่อนเว้ย อยู่ไม่ได้แล้ว มา มันไม่มาให้แล้วอะ เห็นป่ะ แม่ง สาม เอส ไม่หาเรานานแล้วนะมีแต่สอง เอส นะ ขอสาม เอส นะ อ่ะ คือจะบอกว่า คุณอย่าเพิ่งหวังสาม เอส ได้ไหมเอาไอ้ เอส เดียวให้รอดก่อนได้ไหม โอ้ตาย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 ไม่โผล่เลยว่ะ มา จบแล้ว แม่งยั่วเราชัดๆบอกเลยมันยั่วเราชัดๆเลยอะ อ่ะ เฮ้ยมีทิ้งทวน คืออยากได้ตัวละครใหม่เว้ย ไอตัวเป็นเมียของอะไรวะ ใช่หรือเปล่าปะนี่ไง ให้มันรู้ไปเลย โอเค คิดเอาเองนะครับว่าเกลือหรือเปล่า <laughs> ปากดีจริงๆเลยเราเนี่ย คือนี่ คือตัวเนี้ย คือเราชอบเว้ยตัวเนี้ย เปิดให้ดู ตัวเนี้ย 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 อะไรนะ ลิมเซลเองเหรอ
ความภักดีของข้าทำลายห้าภูเขาเพื่อราชา
เออ คือตัวเนี้ยมัน มันมัน เราอยากปั้นมากเลยเว้ย แต่เปิดไม่ได้เลยเว้ย ต้องไปแลกเอาอย่างเดียวเลย คือตัวทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้เปิดได้นะ ไอ้ส้มบวกหนึ่งอะ คือเราไปแลกมาหมดเลยเว้ย เออ คือ skill มันโอเคอะ ชอบอะ เนี่ย สร้าง damage ในและลดป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสี่รอบเลยนะเว้ย คือตัวนี้ชอบมาก แล้วตัวนี้คืออะไร ทุกรอบสิ้นสุดเนี่ย จะไล่สถานะ ด้าน ด้านลบของเราอะ ออกหนึ่ง หนึ่งคน แล้วก็ไล่สถานะด้านบวกของศัตรูอะ ออกหนึ่งคนเว้ย เฮ้ย passive แบบนี้นี่สุดอะไรวะ เอาไม่ใช่ passive หรอ เป็น skill จู่โจมเหรอ อ้าว ยังไงวะเนี่ย <laughs> คือยังไม่ได้ลองเล่นนะนะ คือแค่ปั้นไว้เฉยๆ เนี่ยตอนนี้อยากได้ เปิดไม่เคยได้เลยเว้ย <laughs> อ่ะโอเค วันนี้ขำๆเท่านี้ ก็คือให้ดูว่า สุ่มไม่เกลือนะครับทุกคน สวัสดีครับ